นี้นะครับ โดยเจ้าคุณพระมงคลรัตนวิเทศ ท่านเจ้าวาดวัดมงคลรัตนารามนะครับ เมืองแทมป้า รัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกาเลยนะครับ ท่านก็เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดเจ้าคณะ10คณะ10วัดสุทัศน์นะครับ เทพวราราม ชื่อเสียงก็โด่งดังนะครับ วัดสุทัศน์นี่นะครับ ก็เป็นรู้จักเสาชิงช้ากทมนะครับ โอ้เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดนะครับ เป็นเจ้าวาดวัดมงคลรัตนาราม เมืองเทมป้ารัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกา ก็ยังบินมาเพื่อนะครับ แสดงความอาลัยและเสียใจ และก็เป็นเกียรติในพิธีรดน้ำศพท่านอาจารย์เพลินพรมแดน ศิลปินนักร้องที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศไทย จนได้รับ ฉายาหรือสมญานามว่า นักร้องที่มีเพลงพูดในบทเพลง แล้วก็ฟังแล้วมันสร้างความสนุกครื้นเครงนะครับหัวเราะแล้วก็มีเสียงตอบรับได้เป็นอย่างดีนะครับจากอาตี๋ศักดิ์มังกรนี้นะครับนะฝ่าดงแค่นคน 20 คนไม่ยับไม่ย่นแค่เจ็บๆคันๆนะครับเตือนเลยนะครับ